สรุปลงสั้นๆว่า ศึกษาเรื่องสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ สัญญา3 ประการนี้ไม่ต่างกันอะไร หนึ่งอาหารสัญญารู้จักหิวรู้จักหาอยู่หากิน สองกามสัญญา รู้จักสืบพันธุ์ สาม มรณสัญญา รักตัวกลัวตาย ทีนี้เรามานึกถึงมนุษย์เรา ต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่ตรงไหน ลองคิดสักนิด ต่างจากสัตว์เดรัจฉานที่ตรงไหน มนุษย์เรานั้น สูงกว่าดีกว่าเลิศกว่าประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะ มีธรรมสัญญา เห็นไหม มนุษย์เราจะเหนือสัตว์เดรัจฉานดีกว่าสัตว์เดรัจฉานเลิศกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะมีธรรมสัญญา คำว่าธรรมสัญญา หมายถึง มนุษย์เรานั้นมนะบวกอุตสะ มนะ แปลว่าใจอุตสะแปลว่าสูง เมื่อบวกกันเข้าเป็นมนุษย์ ศัพท์ว่ามนุษย์จึงแปลว่า ผู้มีใจสูง ดีกว่าสัตว์เดรัจฉานเลิศกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะมีธรรมนี่เอง เพราะฉะนั้นธรรมนั้น จึงทำให้มนุษย์เราต่างจากสัตว์เดรัจฉาน นี่อย่างเจ้านาคจะบวชเนี่ย ถ้าไม่มีธรรมะ ก็บวชให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องฝึก มนุษย์เราเนี่ย ถ้าพูดตามหลักจริงๆมนุษยธรรม ธรรมเป็นเหตุให้เกิดความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ก็ได้แก่ศีลห้านั่นเองธรรมห้านั่นเอง ถ้าผู้ใดขาดศีล ขาดธรรม เป็นมนุษย์เหมือนเราท่านทั้งหลายก็จริงอยู่ แต่ท่าน อธิบายไว้ว่า มนุษย์เนริยโก ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจอยู่ในภพภูมิของ สัตว์นรก เห็นไหม ถ้าโกรธเป็นฟืนเป็นไฟโมโหโทโสโกรธแค้นคนนั้นบ้างคนนี้บ้างอันนี้เรียกว่าสัตว์นรก ในร่าง มนุษย์ เพราะฉะนั้นโกรธเวลาใดจิตอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรกทันที อันนี้เรียกว่าตกนรกทั้งเป็น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในคิริมานนทสูตรก็ตรัสไว้อย่างนี้ ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าอานนท์ ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรก ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หลงอยู่หลงนะอานนท์ ความจริงนั้นผู้จะไปตกนรกจริงๆต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย เพราะฉะนั้นผู้ใดขาดศีลขาดธรรม จึงเรียกว่ามนุษย์เนริยโก ประการที่สอง ถ้าผู้ใดโลภจัด คิดลักคิดขโมยโลภของบ้านของเมืองโลภของแผ่นดินโลภของสงฆ์เป็นต้น ก็เรียกว่ามนุษย์ เปโต ร่างกายเป็นมนุษย์ เหมือนกันกับคนทั้งโลกนี่แหละแต่จิตอยู่ในภพภูมิของเปรตอสุรกาย แต่ถ้าผู้ใด <coughs> ด้วยอำนาจของโมหะครอบงำจิตหลงไม่รู้บาปไม่รู้บุญไม่รู้คุณไม่รู้โทษ ไม่รู้ชั่วไม่รู้ดีทำดีอยู่ก็ไม่รู้ว่าดีทำชั่วอยู่ก็ไม่รู้ว่าชั่ว โง่เง่าเต่าตุ่นว่างั้นเถอะบอกให้ทำดีๆมันก็ไม่ทำเหมือนเราบอกหมาเนี่ย ไอ้สุนัข ปัดกวาดหน่อยที่มึง เฉย ไอ้แมวอย่ามานี้นะ มันก็มาเหมือนเดิม วัดนี้ไม่มีแมวไม่มีหมาไม่รับแมวไม่รับหมานะมันก็ยังเข้ามาอยู่ เป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ใดด้วยอำนาจของโมหะครอบงำจิต ท่านจึงกล่าวไว้ว่า มนุษย์สติรฉาโน ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน นี่ท่านอธิบายไว้ ขยายความไว้ชัดเจนแจ่มแจ้ง นี่เพราะฉะนั้นมนุษย์เราต่างจากสัตว์เดรัจฉานเพราะมีธรรม นิมนต์